พบกันแล้วอีกแล้วนะคะโอ้ยพูดผิดพูดถูกนานๆได้ทำคลิปนะคะ ก็วันนี้ เราจะมานำเสนอ ซิ่น เข็นครามนะคะ เป็นผ้าทอจังหวัดสุโขทัยนะคะ มานำเสนอที่ว่ามันเป็นงานทอมือที่ทำยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็นฝ้ายแท้ย้อมครามนะคะ แล้วก็มีลายพิเศษนะคะ เรามีสีเดียวเท่านั้นคือสีน้ำเงิน สีครามๆเนี่ยนะคะ แต่ว่า ทุกอย่างเป็นงานมือหมดตรงนี้เราก็ทอมือนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยตัวซิ่นทอมือ แล้วก็มาต่อด้วยหัวซิ่นเอวอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะมีตบท้ายด้วยการด้นลายไข่มดนะคะ เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาวหาดเสี้ยวนะคะ ทอที่ ทอท้องถิ่นหมดเลยนะคะ ซิ่นนี้เป็นซิ่นเข็นครามนะคะ ก็จะ เขาเรียกว่าความเป็นฝ้ายเขาจะมีความหนืดนิดนึง ไม่ได้ มันจะไม่นุ่มเหมือนผ้าหมักโคลนแต่เขาเป็นฝ้ายเย็นสบายเหมือนกันนะคะ ความเป็นฝ้ายแล้วก็สีสันของเขา ซิ่นเข็นครามนะคะ ความเป็นฝ้ายเห็นไหมคะ เขาจะมี สีครามออกน้ำเงินนิดนึงนะคะ แล้วก็จะสำหรับคนที่ชอบนุ่งแบบมัดๆหรือแบบ ยังไงดีอะแบบเซอร์คนที่ชอบนุ่งซิ่นนะคะ ชอบผ้าฝ้ายที่มันเป็นฝ้ายแท้นะคะ บางอันที่ราคาถูกๆมันก็จะอาจจะเป็นฝ้ายผสม แต่ก็คือฝ้ายด้วยกันนะคะ อันนี้คือฝ้ายแท้จะมีความหนืด แล้วก็ยิ่งซักมันจะยิ่งนิ่ม มีความเป็นฝ้ายอะค่ะ มีความยืดหยุ่นใส่เย็นสบายนะคะ ในการทดสอบว่าฝ้ายแท้กับฝ้ายที่ผสมหรือเป็นฝ้ายเคมีต่างกันนะคะ ดูที่ราคาลองไปดึงเส้นฝ้ายตรงตะเข็บหรือตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นชิ้นส่วน ของซิ่นนะคะ เอามาเผาไฟนะคะ ถ้าเป็นฝ้ายแท้เผาไฟเนี่ยมันจะไหม้เป็นขี้เถ้าเลยนะคะ อันไหนที่เป็นราคาถูกมากๆที่เป็นงานทอโรงงานที่เขาเอามาเลียนแบบของเราราคาเป็นพัน แล้วเขาเอามาขายราคา100-200นะคะ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ ลองเอาเส้นฝ้ายเขามาเผาไฟดูนะคะ เอาเส้นฝ้ายเขามาเผาไฟดูแล้วมันจะเป็น จืดๆๆแต่เผาไฟแล้วมันจะหด เป็นพลาสติกนั่นแหละ คือฝ้ายเคมีนะคะ วิธีทดสอบไม่ยากนะคะ แต่ของเราเนี่ยถ้าเผาไฟแล้วมันไหม้หมดเลย ในกรณีที่แบบ ไฟไหม้เสื้อผ้านะคะ ถ้ากรณีที่เรานุ่งฝ้ายแท้ มันคือมันไหม้แล้วมันก็คือไหม้หมดเลย แต่ถ้าเป็นฝ้ายเคมีหรือใยสังเคราะห์นะคะ ฝ้ายก็เหมือนเราใส่ถุงพลาสติกอะเรานุ่งห่มถุงพลาสติกนะคะ เวลาเราเผาอะมันก็จะติดเนื้อนะคะ มันจะเป็นไหม้โอ้นึกภาพออกไหมคะ ว่ามันร้อนไหมนะ เวลาเราใส่มันก็ร้อนเหมือนกันนะคะ แต่ผ้าฝ้ายอะใส่แล้วมันไม่ค่อยร้อนนะคะ อันนี้เรามานำเสนอฝ้ายแท้นะคะ เป็นซิ่นเข็นครามนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ พิเศษกว่านั้นคือมันเป็นลายผ้าริ้วๆ คือเป็นลายปั่นไกหรือลาย ที่เขาบิดเส้นฝ้ายนะคะ อันนี้มันเป็นน้ำเงินนะคะ มันก็เลยมองเป็นดำเขาเส้นฝ้ายเขาจะเป็นลายหางกระรอกแบบนี้เห็นไหมคะ เป็นลายหางกระรอก เนื่องจากเราบิดเส้นฝ้ายสองสีนะคะ สีขาวกับสีน้ำเงิน บิดให้มันเป็นเส้นเดียวแล้วจึงเอามาทอนะคะ เพราะฉะนั้นในการทอปุ๊บเนี่ยเขาจะออกมาเป็นริ้วๆสวยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของหาดเสี้ยวนะคะ บ้านหาดเสี้ยวงานท้องถิ่นเลยนะคะ เป็นงานท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเราจะมีสีเดียวนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,800 บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ นี่เลย สำหรับคนที่ชอบ ฝ้ายแท้ๆมาเลยนะคะ เป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน เป็นครามอะค่ะ สีออกน้ำเงินขาวครามนะคะ อาจจะมีช่วงนี้มีน้ำเงินเข้มน้ำเงินอ่อน แต่ช่วงนี้เราจะมีสีเดียวเท่านั้นนะคะ การนุ่งซิ่นบ้านหาดเสี้ยวนะคะ ถ้าเราได้เห็นอย่างนี้ละคือเอกลักษณ์ของท้องถิ่นบ้านหาดเสี้ยวศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ ในการนุ่งซิ่นแต่ละครั้งที่เป็นของท้องถิ่นจริงๆ เรามีอัตลักษณ์ของเราคือการด้น เอวซิ่นนะคะ ก็ สนใจก็สอบถามได้นะ ในราคา 2,800 บาทนะคะ นานๆเราจะได้มาทำคลิป ส่วนใหญ่ช่วงนี้เราจะทำคลิปสั้นนะคะ คลิปสั้นดูง่ายไม่ยืดเยื้อนะคะ ภายในนาทีครึ่งแค่นั้นเอง เราตัดสินใจได้เลยโทรศัพท์มาเหมือนกัน หรือจะไปดูที่ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอก็ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ มารีวิวเป็นซิ่นเข็นคามนะคะ ก็สอบถามกันมาได้ หรือจะเข้าไปที่หน้าเพจก็ได้นะคะสำหรับวันนี้คงจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดี